สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้มาดูนะครับเหรียญมังกรคู่นะครับ รุ่นรวยทันใจออกปี 63 นะครับ สวยๆเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อปอกลูกปืนนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ได้มาจากสายเก็บเลย พี่ๆดูนะ กล่องยังใหม่ๆเลยนะครับ นี่เหมือนเพิ่งแกะนะพระปี 63 นะครับ พิธีดีมากๆนะครับ รุ่นนี้นะพิธีดีมากๆนะพี่นะครับ ได้เข้าปลูกเสกในพระธาตุพนมด้วยนะครับ พระธาตุพนม เพราะว่าหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพระที่บำรุงรักษาวัดพระธาตุพนมนะครับ นี่ได้เข้าพิธีในพระธาตุพนมนะครับ ไม่ใช่ข้างนอกนะครับ ในพระธาตุพนมเลยนะพี่นะนะครับ <coughs> พิธีดีมากๆนะครับ นี่อันนี้แท้ดูง่ายๆเลยนะครับ นี่เหรียญแท้จะมีเส้นวิ่งแบบนี้นะพี่ๆเนี่ยดูนะครับ เส้นวิ่งเนี่ยนะครับ คมๆนะครับ เส้นวิ่งคมๆนะครับ อันนี้ได้มา2เหรียญเหมือนทองคำเลยสวยๆนะครับ นี่สวยๆเลยเนี่ยครับ